อง สวัสดีค่ะ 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 อ่า คุยหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เออสวัสดีค่ะ คุณผู้ชม โบวี่ โบวี่ ทำไมนะ อะไรนะ อ่า ทองว่าอะไรนะคะ สวัสดีโบวี่ โอ้ สวัสดีโบวี่ อะไรนะจ๊ะ สวัสดีโบวี่ อ่ะ หันหลังให้เลยอะ ไปไหนนะ ไปไหน ฮะ จะไปไหนนะ อ่า งงไหม
ไปนะ